สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เพจของธนาคารลายมือไทยไชโยเรื่องของเส้นการเมืองนะคะ การเมืองก็จะมีอยู่การเมืองที่เจริญนะคะ ใครที่สสท่านไหนที่มีเส้นลายมือที่บ่งบอกถึงการเมืองที่เจริญนะคะ แล้วก็การเมืองที่เสียหายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา พูดคุยนะคะกับโค้ชหนึ่งนะคะ มาให้ความรู้ในเรื่องของเส้นลายมือที่บ่งบอกที่เป็นการเมืองที่เจริญแล้วก็การเมือง
สวัสดีครับโค้ชหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาพูดในหัวข้อที่ in trend หน่อยนะครับ เนื่องจากว่า ช่วงนี้ก็เป็นโค้งสุดท้าย ที่เราจะได้ไปเลือกนะฮะ นักการเมืองนะครับ เราจะเห็นอยู่สองมือนะครับวันนี้จะมาชี้ประเด็นสำหรับผู้ที่เล่นการเมือง ว่าเล่นแล้วจะออกมาดีหรือเสียหายนะครับก็จะเขียนเป็นหัวข้อว่าการเมืองเจริญ กับการเมืองเสียหาย เส้นที่จะเขียนต่อไปนี้นะฮะ ถ้าใครได้ดูนะครับแล้วก็มีญาติพี่น้องที่เล่นการเมืองหรือตัวผู้เล่นเองนะครับถ้าวันนี้มีโอกาส ดู Live ของโค้ชหนึ่งนะฮะก็จะได้ใช้เป็นข้อมูล ได้ด้วยนะครับ เอาเรื่องดีๆก่อน สำหรับผู้ที่เล่นการเมืองแล้วจะมีความก้าวหน้าในชีวิตนะครับมีตำแหน่งสำคัญในอนาคต ก็จะอยู่ในฝั่งการเมืองเจริญนะครับ มาดูซิว่าเส้นการเมืองเจริญมีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวโค้ชหนึ่งจะเขียนให้ดูเลย ก่อนอื่นเราก็มาดูเส้นพื้นฐานกันนะครับเมื่อไลฟ์ที่แล้วโค้ชหนึ่งก็เขียนกำกับเส้นหลักไว้3เส้นว่าชื่ออะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ก็มาทวนกันอีกที เส้นที่โค้งลงนะครับระหว่างนิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้นะครับโค้งเป็นลักษณะ ครึ่งวงกลมก็ได้นะครับอันนี้เรียกว่าเส้นชีวิต แล้วก็เส้นบนเส้นชีวิตนะครับ อันนี้เรียกว่าเส้นสมอง แล้วก็บนสุดนะครับนี่คือเส้นหัวใจ ครับมาดูไฮไลท์นะครับของเส้นการเมืองเจริญจะมีหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ นี่จะมีลักษณะเป็นง่ามเห็นไหมฮะ แล้วก็อันนี้คือวาสนานะครับ เส้นนี้คือเส้นวาสนานะครับวิ่งไปแล้วเป็นง่าม จะไปเกาะอยู่บนเส้นหัวใจนะครับ หรือเกินไปเป็นเกินเส้นหัวใจไปก็ได้นะครับอันนี้เรียกว่าเส้น การเมืองเจริญครับ คำว่าเจริญหมายว่าเมื่อเราเล่นการเมืองแล้ว เราก็จะได้รับเลือกตั้งนะครับเป็นสส หรือมีตำแหน่ง ในอนาคต ทางการเมืองที่ดีนะครับก็จะมีเส้นลักษณะแบบนี้ จุดสำคัญก็คือว่าไอ้ตัวง่ามนี่ครับ นะครับในลายมือจริงมันก็จะเล็กกว่านี้นะครับ แต่รูปแบบของง่ามที่แยกออกจากกันเนี่ยก็จะเป็นรูปตัว V นะครับ จะเป็นรูปตัว V นะครับลักษณะสมมาตรเท่ากันนะฮะระหว่างง่ามข้างขวาและง่ามข้างซ้ายนะครับก็จะแตกออก นะครับส่วนถ้าไม่ใช่แตกออกแบบนี้ก็จะเป็นความหมายอื่นนะฮะ อันนี้ต้องค่อยๆดูนะครับง่ามที่แตกออกก็จะมีลักษณะแตกออกไปแล้วก็ เท่าๆกันเรียกว่าสมมาตรกันนะครับ การเมืองเจริญนะครับ ก็จะเส้นจริงๆจุดกำเนิดของเส้นวาสนาเส้นนี้ฮะวาสนาการเมืองเจริญเนี่ยจะเกิดจากเส้นชีวิตก็ได้ นะครับหรือเกิดจาก ข้อมือตรงนี้ที่โค้ชหนึ่งเขียนตรงนี้ก็ได้นะฮะมีความหมายเหมือนกันนะครับ เรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าการเมืองเสียหาย มันจะมีลักษณะตำแหน่งขึ้นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็จะเป็นรูปตัว V เช่นกัน นะครับ จุดสังเกตนะครับการเมืองเสียหายเนี่ย วิ่งมาแล้วก็มาหยุดที่เส้นสมองนี่นะฮะ แล้วก็เป็นง่าม อันนี้เรียกว่าการเมืองเสียหายหมายความว่าผู้ที่สนใจหรือเล่นการเมือง ภายหลังเมื่อลงเล่นแล้ว ก็มีการเสียหายทางด้านเงินทอง นะครับภายหลังเงินทองก็หมดไป หรือเกิดเรื่องเสียหายอื่นๆตามมาอีกเยอะแยะมากมายครับ แล้วมาดูต่อกันนะครับว่า ถ้าเกิดมีเส้นที่ดีมาสนับสนุนเส้นการเมืองอันนี้อีก มันจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวโค้ชหนึ่งจะแถมให้นะฮะ เอามาฝั่งการเมืองเจริญก่อนนะครับ ถ้ามีเส้นนี้แตกออกมานะครับ หลักวิชาเรียกว่าเส้นอิทธิพล แล้วก็เป็นง่าม ตัว V นะครับสมมาตรเท่ากันนะครับ อันนี้นะครับหมายความว่าเมื่อเจ้าของมือเล่นการเมืองแล้วได้รับเลือกตั้งแล้วนะครับภายหลังก็มีตำแหน่ง หน้าที่ทางการเมืองเช่น เป็นรัฐมนตรีกระทรวงนั้นกระทรวงนี้ได้เลยครับเพราะฉะนั้นใครที่มีเส้น การเมืองเจริญนะครับ แล้วก็มีเส้นอิทธิพล ที่จะทำให้มีหน้าที่ตำแหน่งเจริญแบบนี้อีกนะครับดูลายมือตัวเองได้นะครับหรือว่ามีเครือญาติที่กำลังเล่นการเมืองอยู่แล้วมีเส้น ดังที่โค้ชหนึ่งบอกนะฮะการเมืองเจริญก็แสดงว่าคนนั้นๆเนี่ย ก็จะได้รับเลือกตั้งนะครับอย่างแน่นอน คราวนี้ฝั่งการเมืองเสียหายนะครับเรื่องเสียหายจริงๆก็มีหลายอย่างนะฮะแต่ต้องเข้าใจนะว่าผู้ที่เล่นการเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งการเมืองเจริญหรือการเมืองเสียหายนะครับเส้นที่มักจะมีตามมาคือเส้น คุกตารางครับ นะครับถ้าใครไม่มีเส้นคุกตารางนะฮะหมายถึงว่าการมีแต่การเมืองเจริญอย่างเดียวนะฮะชีวิตทางการเมืองของบุคคลนั้นก็จะ ดีมากครับไม่มีอุปสรรคไม่มีใครมาทำร้ายหรือว่ากลั่นแกล้งให้ติดคุกติดตารางนะฮะเดี๋ยวจะให้ดู ข้อมูลนะฮะว่าเส้น คุกตารางเนี่ยมีลักษณะแบบไหนนะฮะ จะได้เป็นประโยชน์นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ สี่เหลี่ยมนะครับ จะเป็นสี่เหลี่ยม ด้านเท่าก็ได้นะฮะหรือจะเป็นด้านขนานก็ได้แต่ขอให้มีลักษณะสี่เหลี่ยม เกาะบริเวณปลายเส้นสมอง นะฮะนี่คือเส้นสมองนะฮะ สี่เหลี่ยมก็จะเกาะบริเวณปลาย อันนี้คือเส้นถูกกักขังหรือติดคุกติดตารางนะครับ คราวนี้เนี่ยพอเราเล่นการเมืองเจริญแล้ว อยู่ในบางช่วงนะครับหมายถึงว่ามีชีวิตที่รุ่งโรจน์แล้วแล้วมาเจอเส้นติดคุกติดตารางก็ถือว่าชีวิตที่ผ่านมามันก็ถือว่าดีใช่ไหมฮะก็ยังไม่ซีเรียสแต่ฝั่งที่มีการเมืองเสียหายเนี่ยหมายความว่าเริ่มเล่นการเมืองได้ไม่นานนะครับ ภายหลังเสียเงินเสียทองนะครับแล้วก็แถมยังถูกกลั่นแกล้งจนทำให้ติดคุกติดตารางอันนี้ก็ น่าเป็นห่วงมากนะครับเพราะฉะนั้น Live สดวันนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากนะฮะสำหรับผู้ที่กำลังสนใจหรือเล่นการเมืองในปัจจุบันนะครับ ก็ดูเช็คก่อนว่ามีเส้นการเมืองเจริญหรือการเมืองเสียหายนะครับอย่างที่โค้ชหนึ่งได้บอกไป ถ้ามีเส้นการเมืองเสียหายก็ โค้ชหนึ่งก็ไม่แนะนำให้เล่นนะครับเพราะว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ย เรื่องไม่ดีก็จะตามมาเยอะครับมากกว่าเรื่องดีแน่นอนแต่ถ้าใครมีเส้นการเมืองเจริญนะครับ โค้ชหนึ่งก็เป็นกำลังใจให้นะฮะหมายความว่าชีวิตความก้าวหน้าทางการเมือง ของคนที่มีลายมือแบบเนี้ยก็รุ่งโรจน์สดใสแน่นอนนะครับ อาทิตย์หน้านะครับ จะนำเสนอเส้นอะไรก็ติดตาม ตอนต่อไปแล้วกันนะครับ โค้ชหนึ่งก็ขอให้ผู้ที่เล่นการเมืองนะครับโดยเฉพาะโค้งสุดท้ายแล้วขอให้มีเส้นการเมืองเจริญกันทุกๆท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ คุณแดงสมณีนะคะ โค้ชคะ มีคำถามว่าถ้าไม่ได้เล่นการเมืองนะคะ แต่มีสี่เหลี่ยมปลายเส้นสมองจะเป็น อะไร คะ นี้ ถามมาค่ะ
ที่ถามมาใช่ไหมฮะว่าไม่มีเส้นการเมืองแต่ว่ามีเส้นสี่เหลี่ยมที่ปลายเส้นสมองนะฮะเราก็ตัดเรื่องการเมืองออกไปเลยหมายความว่าเหตุที่จะ เข้าคุกเข้าตารางไม่เกี่ยวกับการเมืองครับแต่ มีเหตุอื่นๆที่จะทำให้เข้าคุกเข้าตารางครับก็ต้องดูเส้นอื่นๆว่าเหตุอันนั้นน่ะคือเรื่องอะไรครับแต่ที่เหมือนกันแน่ครับ ก็จะได้เกี่ยวข้องหรือเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเข้าไปติดคุกติดตารางได้ครับ
ขอบคุณค่ะ